ไปบ่
สวัสดีครับผม FC ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาแนะนำครับพี่น้อง เดี๋ยวแนะนำโดยท่านอาจารย์สุรชาติแล้วครับ ว่าวิธีการใส่รถไถฟอร์ด หรือว่าการเติมน้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันนี่ละ น้ำมันโซล่าเฮาแหละครับพี่น้องนี่ครับ ว่าใส่ถังนี่จักลิตรครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้มีคำตอบแท้แล้วครับมื้อนี้
ครับผม
เพราะว่ามี FC เพิ่นถามมาหลายแฮงครับเรื่องนี้ ว่าใส่จักลิตรว่าซั่น เดี๋ยวสิให้ท่านอาจารย์เพิ่นแนะนำไปเลยครับนี่
อ่ะ โอเคเนาะ
ครับ
ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆ รถแทรกเตอร์ฟอร์ด รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ่าวเมืองศรี 2 นะครับ ที่มีโอกาสมาแวะนะครับ เยี่ยมเยียนถึงบ้านนะครับ แล้วก็มาจากอำเภอวังหินนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ในส่วนของที่มีโอกาสติดต่อสอบถามมาเมื่อกี้เนาะ ก็มีอยู่ 3 รายการ 3 ข้อ แล้วก็จะไล่ทีละข้อนะครับ
ครับ
ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ
น้ำมันเครื่องรถแทรกเตอร์นี่ รุ่น 6,600 6,010 นะ ไม่ว่าจะเป็น เอา 5,600 เนาะ
ครับ
รถ 77 5,600 6,600 7,600 6610
ครับ สามสี่รุ่น
ครับผม ปกติแล้วน้ำมันเครื่องจะใช้อยู่ที่ 8 ลิตรถึง 8.5 ลิตรนะครับผม
ประมาณ 8 ลิตรครับพี่น้อง
ใช่ครับ แต่ห้ามเกิน 8.5 ลิตร ถ้าเป็น 610 ก็ประมาณ 8.5 ลิตร แต่ถ้าเป็น 6,600 6,000 พวก 5,600 6,600 7,600 อันนี้ก็ประมาณ 8 ลิตร 8 ลิตรกว่าๆ
ครับ
คืออย่าให้ต่ำกว่า 8 ลิตร
เฉพาะน้ำมันเครื่องครับ
ใช่ครับผม
ใส่
ห้ามต่ำกว่า 8 ลิตร แต่ไม่เกิน 8.5 ลิตร คือ 8 ลิตรนี่ก็โอเคครับผม ไม่ถือว่า คือไม่มี ถ้า 8 ลิตรธรรมดานี่ถืออยู่ในเกณฑ์ของมันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราใส่ 8 ลิตรกว่าๆ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
เติมหน่อยก็บ่ได้ เติมหลายเกินก็บ่ได้ครับพี่น้อง
ถ้าเกิน 8.5 ลิตร มันจะหาที่ระบายครับผม มันจะแตก มันจะรั่ว มันจะรั่ว
ครับ
มันจะออกตัวนั้นตัวใหญ่ อย่าไปใส่เกิน ปกติแล้วอยู่ที่ 8 8.5 ลิตรก็พอดี
ครับ
นะครับ ถ้ารวมทั้งถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งเราก็ใส่ประมาณนี้ ถ้าซื้อมา 2 แกลลอน 10 ลิตรก็ใส่ประมาณ 8 ลิตร 8.5 ลิตร มันก็เหลือประมาณลิตรกว่าๆ นะครับ
ใส่ 8 ลิตรเนาะ
ครับผม อย่าให้น้อยกว่า 8 ลิตร
ครับ
8 ลิตรก็พอดีครับ ใช้ไปเถอะ สบายสบาย ไม่ต้องไปห่วงอะไรมากมาย ถ้าอยู่ได้ ถ้าใส่ 8 ลิตรนี่สบาย ทีนี้มาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใส่โซล่าเนี่ย ถังเนี้ยบรรจุได้ 80 ลิตรนะครับ เฉพาะถังนี้นะครับผม
เอ้ย ใส่ได้ 80 ลิตรครับ
80 ลิตร ทีนี้วิศวกรเขาทำไมถึงใส่มา 80 ลิตร โดยปกติรถเราเนี่ยจะกินน้ำมันประมาณชั่วโมงละ 6.7 ถึง 7.5 ลิตร
ชั่วโมง ชั่วโมง
ต่อชั่วโมง เพราะว่าถ้าเราทำงาน 10 ชั่วโมง ถ้าเรากินชั่วโมงละ 8 ลิตร มันจะหมด 80 ลิตร มันจะหมดถังพอดี นึกออกเนาะ ทีนี้มันไม่หมดถัง เพราะว่าถ้าเราทำงาน 10 ชั่วโมงครับ ตั้งนาฬิกาดูได้เลย ถ้าเราทำงาน 10 ชั่วโมง คือเป๊ะเป๊ะให้10ชั่วโมงลองทดสอบดูตัวเองได้ถ้ารถทำงาน10ชั่วโมง ยังไม่หมดแสดงว่ารถคุณอาจจะกินประมาณ7ลิตรหรือว่า 7.3 ลิตรต่อ1ชั่วโมง เพราะว่าโดยลักษณะของรถทุกคันมันจะกินอยู่ที่
อืม ครับ
6.7 ถึง 7.5 ถ้ากิน 7.5 แสดงว่ามันกินเกินนะขนาดนั้นมันก็อยู่เหลือประมาณ5ลิตร
ครับ
ก็ไม่หมดก็กลับบ้านได้ ไม่หมด ถ้าคันไหน10ชั่วโมงหมด80ลิตรแสดงว่ารถมีปัญหา
อืม รถมีปัญหา
ยังไงมันก็ไม่หมดถ้ารถปกตินี่ที่มีปัญหานี่อาจจะหนึ่ง เครื่องมันไม่ balance ระหว่างปั๊มกับเครื่อง
อ๋อ
มันต้องมีปัญหาแล้วครับเพราะว่า10ชั่วโมงหมด80ลิตรแสดงว่ามันผิดปกติของรถ มันจะอยู่ ยังไงก็ช่างมันจะอยู่มันจะกินแค่ 6.7 ถึง 7.5 ต่อ1ชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
เพราะว่าถังหนึ่ง80ลิตรถ้าเราทำงาน10ชั่วโมงถ้ามันกินหมด8ลิตร แสดงว่า ถังนี้หมดพอดีเลย เกลี้ยง ไม่เหลือ
80 ลิตรอืม
ถังนี้80ลิตร
ครับ
ถ้ามันกินชั่วโมงละ8ลิตรแสดงว่าไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว
อืม
แสดงว่าปั๊ม ระหว่างปั๊มกับเครื่องมันไม่ balance กันอาจจะตั้งปั๊มแก่ตั้งปั๊มอ่อนเครื่องแก่เกินไปหรือว่ากระเดื่องวาล์ว
ครับ แสดงว่าตรงนี้จุดใดจุดหนึ่งมี
มันต้องมีที่ของมันระหว่างปั๊มกับเครื่องไม่
จุด ใดจุดหนึ่งมีปัญหา
balance กันเขาเรียกไม่ balance กัน
อืม
อาจจะเครื่องดีแต่ปั๊ม สู้กันไม่ได้อาจจะปั๊มดีแต่ว่าเครื่องสู้กันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ balance กันระหว่างปั๊มกับเครื่องทีนี้มันก็เลย
ครับ
กินน้ำมันปุ๊บถ้ามันเกิน8ลิตรแสดงว่ารถมีปัญหา ปกติเขาจะต้องอยู่ที่ 6.7 ถึง 7.5 ลิตรต่อ1 ชั่วโมง
อืม
นั่นหมายถึงว่าถ้า
โอ้ก็
7.5 นี่10ชั่วโมงมันจะหมด75ลิตร
ถือว่าประหยัดเนาะ
มันจะเหลืออยู่5ลิตรกลับบ้าน
ประหยัด ประหยัด
เพราะว่าผมให้ทดสอบมาหลายคันทุกคน
อ๋อ
ร้อยทดสอบมาหลายสิบคันให้ผมรู้เลย
แสดงว่าอาจารย์ทดสอบมาแล้วครับพี่น้อง
ใช่ครับทดสอบมาแล้ว
ทดลองมาแล้ว
ทดลองมาแล้ว
จังได้มีคำตอบนี่
ใช่ครับผม
มีหนาหลานย่ามไปเฮ็ดงานผู้ใบบอกว่า ให้เติมเลยกันหนีกันไป
อืม
ผู้ใบบอกว่า เพราะว่า ลดน้ำหนักมันเยอะอาจจะน้ำหนักเยอะ แล้วต้องเติมเผื่อไว้เผื่อเราวิ่งกลับทำงานผู้ใบบอกผมจังซี่พวกก็ต้องทำตามเพิ่น
เพิ่นมีสูตรเบิ่งของเพิ่นเด้
ครับผม
<laughs>
อ๋อเข้าใจแล้วครับ80 ลิตร
เข้าใจแล้วเนาะ
อืม
ถังนี้80ลิตร
มีนาละผมเฮ็ดงานเรา มันคุ้มมันได้เงิน
80 ลิตร
เอาความจริงนะครับมันใหญ่เราเฮ็ดงานได้เร็วแฮง จดจะภาพ
ปกติวันหนึ่งทำงาน
นี่
ที่เราโดยรวมคิดคาดการณ์ในใจ รถของคุณพี่นายเนี่ยมันจะ หมดประมาณเท่าไหร่
ถังหนึ่งบ่เบิด
นั่นแหละเห็นไหมเชื่อไหม
ครับผม
ถ้าเติมเต็มถังถังนึงไม่หมดแสดงว่ารถพี่นายนี่กินไม่เกิน7จุดอาจจะประมาณ7ลิตรถึง 7.2 7.3 นะครับประมาณนี้เหลืออยู่ประมาณ10เกือบ10ลิตร
ครับ
ถ้าว่าเราเติมแบบนี้ทำงานทั้งวันไม่หมดนี่แสดงว่ารถปกติ
ครับ
รู้เลย ถ้ารถเป๊ะๆจากโรงงานมานี่มันไม่กินถึง7นะครับผมมันอาจจะประมาณ 6.7 6.8 เพราะรถเขามันยังใหม่ไง ทีนี้รถก่อมามันก็เข้าใจนะมันก็ขึ้นไปนิดหน่อย
อันนี้ 80น้ำมันเครื่อง 8 ลิตร
เติมน้ำมัน 2วันนั่น3,000ทีนี้ ทำงาน25,000เนาะเสร็จตอนเที่ยง
เหตุงาน3 มื้อกว่าครับ
สุดยอดเนาะ
ครับ20,000นิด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 
เติมน้ำมัน
บอก
3,000 ได้เงินตั้ง20,000 กว่า
ครับผม
อันอาจารย์บอกว่าค่อยๆเนี่ยเขาสิอันนี้ว่าท่าน
เดี๋ยวเจ้าภาพจะบอกว่ามันเสร็จเร็ว
แม่นมันสิว่าแล้วเร็วนะครับ
โอ้ นั่นแหละครับทีนี้ก็ฝากถึงแฟนๆนะบอกว่า
5 ไร่นะ 5ไร่
ถังเนี่ย
ครับผม
บรรจุได้80 ลิตร
80 ลิตรครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าเป็น640 100 ลิตร
โอ้เพราะว่าระบบนั้นเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาอีก
640ที่เขามีถังน้ำมันอยู่ด้านหน้า
ครับเพิ่นน่ะเพิ่นสิใหญ่แฮง
เป็นไฟเบอร์ ตัวนั้นน่ะ
ถ้า รถมันสิใหญ่แฮงตัวนั้น
100 ลิตร และทีนี้ตัวนั้นมันจะ อัพน้ำมันขึ้นกว่าของเราอีกนี่อันนี้พูดถึงเมื่อกี้พูดถึง 6,600 6,010นี่ 5,000นี่77ตัวนั้นน่ะ
ครับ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  ที่อาจารย์เพิ่นว่าว่าหั่นเนี่ยมันสิมีอยู่4รุ่น
มัน ใช่
ที่ว่า80ลิตรนี่
ใช่ตัว100 ลิตรมันจะกินกว่าเราไปอีก
ตัวที่ว่า100ลิตรเนี่ยคือ 6640อันนี้
นะ ใช่ครับพวก
6640เนาะ
ใช่พวก640พวกที่90มันจะอัพน้ำมันขึ้นไปอีก
ตัวไหนกัน
มา
นั่นแหละเอาทีนี้ พอเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
โซล่า เต็มถังของเขาจากโรงงาน80
80ลิตร
ลิตร
ครับผม
ทีนี้มา น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเฟืองท้ายนี่
มา น้ำมันเฟืองท้ายครับบาทนี่
น้ำมันเฟืองท้าย รถแทรกเตอร์ตั้งแต่ 68 5,000 77 6,600 5,600 7610 6610
ครับ
640จะใช้น้ำมันนี่ ทั้งเฟืองท้ายทั้งระบบเกียร์รวมกันเนี่ย3 ถัง54 ลิตร นี่ครับ
เบิดเลยบ่ครับนี่
ใช่ครับถังนี้
อ่า
18 ลิตร
โอ้
ถังนี้18 ลิตร ถังนี้18 ลิตร3ถังรวมกันเป็น54 ลิตร
53 54
ใช่ครับ
ใส่ระบบเฟืองท้าย
ผสมไหมอาจารย์ผสมไหม
ผสมครับผมเพราะว่าเราเป็นรถเก่า
โอ้
ระหว่าง
เบอร์
เบอร์90
90แล้วก็เบอร์ 7784
อืม
เพราะว่าเรามันเป็นรถใช้ งานมานาน ถ้าเป็นรถป้ายแดงนี่เราไม่ใช้ตัวนี้ทั้ง3ถัง
อ
7784 นะ
เลย
ืม
ผสมกัน
ถ้าเป็นรถป้ายแดงไม่เกิน15 ปี
ครับ
นี่เราไม่ใช้เบอร์นี้ทั้ง3ถังแต่ที่นี่รถเรามันใช้งานมานานเข้าใจเนาะ
อืม ครับก็เลยผสมก็
ครับผม
รถที่อายุเกิน 15 ปี
เลยมีส่วนผสม
นี่เราไม่ใช้92ถังแล้วก็7884 1ถังหรือว่า พวก5,077จะใช้เป็น90ทั้ง3ถังก็ได้ครับผมยิ่งดีถ้า5,077ให้ใช้93ถัง แต่ถ้าเป็น6,600 6,010ของเรานี่แนะนำให้92ถังแล้วก็ตัวนี้1ถัง7884ยกเว้นรถป้ายแดงที่มีอายุแต่1ปีถึง15ปี
54 ลิตร
54 ลิตร
บาท
แต่อย่างน้อยจะให้มีต่ำกว่า45
สาม
ลิตร
ขั้นต่ำ
ครับผมขั้นต่ำ45 ลิตรมันไม่ท่วมปั๊มขาวนะครับผม เนี่ยปั๊มขาว
อืม
ถ้า45 ลิตรมันอยู่ประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ท่วมแน่นอนเนี่ยประมาณ
ถ้าไม่ท่วมมันจะมีผลยังบ่ครับอาจารย์
อ๋อถ้าไม่ท่วมก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระบบปั๊มขาวมันจะทำงานไม่เต็มที่แล้วก็ระบบเฟืองท้ายไอ้ระบบเฟืองท้ายระบบเกียร์ถ้าน้ำมันมันน้อยเนี่ย
เออ
เกียร์มันก็จะเริ่มสึก
ที่ว่า
ลูกปล่อยลูกปืน
มันจะหอน
ปั๊ม
ใช่ครับมันบางทีถ้า ครั้งแรกมันอาจจะไม่หอนหรอกใช้ไปนานถึงมันถึงจะหอนเพราะว่าน้ำมันมันลด
อืม
น้ำมันอ่ะถ้าสเปคโรงงานนี่54 ลิตรมันจะท่วมปั๊มพอดี
อืม
มันจะเลยปั๊ม
เป๊ะเลย
ใช่ครับมันเลยปั๊มขาวขึ้นมา
โอ้
ถ้าหากว่าต่ำกว่า54 ลิตรแต่อย่าให้มันต่ำกว่า45 ลิตร45 46 47 48 19 50อันนี้ก็พอทน แต่อย่าให้ต่ำกว่า45แต่ถ้าจะดีเนี่ย50ถึง54นี่เป๊ะเลย เกินนิดหน่อยอะไรอาจจะเกินเป็น50 58ถ้าเกินมากซีลมันจะรั่ว
อืม
ข้อที่หนึ่งครับซีลล้อหลังจะรั่วถ้าน้ำมัน
โอ้ปัญหาปัญหาปัญหา
เกิน 54 ลิตรเกิน5ถ้า60 ลิตรนี่หนึ่งซีลล้อรั่วแน่นอนข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่สองครับมันหาระบายหาที่ออกเพราะว่ามันเยอะรถปั่นแต่วินาทีนี่มันจะใช้ความแรงของรถเฟืองมันจะปั่นมากแล้ว น้ำมันมันจะหาที่ระบายเพราะว่าน้ำมันมันเยอะเกิน เหมือนเราเทน้ำใส่โอ่งถ้ามันเต็มปุ๊บก็พอดีแต่ถ้ามันเกินล้นเทไปมันก็จะไหลออกของมันเอง
ครับ
นี่เหมือนกัน
ฟังไว้นะครับ FC
ครับผม อย่าให้เกิน54 ลิตร แต่ถ้าจะได้54 55ไม่เป็นไร แต่อย่าต่ำกว่า45แต่ปกติถ้าผมแนะนำผมไม่ใส่50
อืม
ครับ
พอดีพอดี
ใช่ครับผมส่วนตัวที่ผมใช้มาผมจะใส่50 50 51 52ประมาณนี้50 52เพราะว่าบางคันก็เต็มคือ3ถังก็ใส่หมดไปเลยแต่ส่วนมากผมใหญ่อยู่ที่ประมาณ50กว่าๆหน่อยๆ
อืม
แต่ผมไม่จะไม่ต่ำกว่า50
อาจารย์เติมตรงไหนครับอาจารย์
อ๋อ รถแต่ละรุ่นมันจะมีที่เติมอยู่3จุดบางคันก็มี1จุดบางก็มี2จุดบางก็มี3จุดพอดีคันมี3จุดนี่ที่หนึ่งตัวนี้เลยเนี่ยมาดูใกล้ๆครับตัวเนี้ย
อืม อ๋อ
ฝาเกียร์
นี่ครับ
ใช่ครับผม
ใส่ฝาเจียเลยครับ
บางคันก็ไม่มีครับเพราะว่าบางคันตัวนี้เขาจะเป็นทึบมาก็แล้วแต่มันจะมาจากทางร้าน
เออ
แล้วแต่เขาจะข้อที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าคันไหนมีตรงนี้ก็เปิดตรงนี้
ครับผม
ถ้าไม่มีก็
นี่คือ
แล้วไป
จุดที่
ตัวนี้
อยู่
หนึ่งครับนี่
เป็น 6,010ตัวแท้
ที่หนึ่ง ใช่ครับแล้วจุดที่สองตัวนี้ครับผมฝาให้
อ่า
โอ
ตั้วนี้เป็นเบาะ
ครับอยู่ใต้เบาะเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ นี่จุดที่สอง
ครับ
รถทุกคันจะต้องมีตัวนี้
อืม
แต่ตัวนี้แล้วแต่มันจะมีเพราะบางทีเปลี่ยนฝาเกียร์ใหม่มันไม่มีก็มี
อ๋อบางขั้นกับบ่มีบางขั้นก็มี
ใช่ครับ
ตัวนี้ต้องวัดน้ำมันบ่อาจารย์
แล้วตัว มาไม่แล้วนี่ตัวที่สาม ตัวนี้
โอ้
อ๋อ3 จุดถ้า6,010
ไม่แล้วแต่บางคันเขาจะทำมาบางทีเขาเปลี่ยนเสื้อท้ายแล้วแต่เขาจะมันตอบยาก
ครับผม
บางที ท่อนเครื่องเป็น5,000ท้ายเป็น6,010ก็มี คือแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนมามันตอบยาก
ครับ
ไอ้อันนั้นไม่ต้องมาระบุรุ่น คือรถที่เติมน้ำมันมันมีแค่3จุด
นี่ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไม่เหมือนกันบางคันก็มี3บางคันก็มี2บางคันก็มี1เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
นี่คันนี้มี3คือ1ตรงนี้
แม่นครับหนึ่ง
2
สอง
3
แล้วก็สามครับนี่
ครับผมมีเติม3ที่
อืม นี่ครับ
บางคันก็มี1บางคันก็มี 2บางคันก็มี3เนี่ยมาดูคันนี้ครับอย่างคันเนี้ย
อ๋อ ครับ
ก็มาดูคันนี้เห็นไหมนี่ คันนี้ตรงนี้ไม่มีนะ เห็นไหมเห็นจากคันนี้มีแค่2ที่นะเห็นไหม
อืม โอ
มันตอบยากค้รับมันไม่เหมือนกันคันนี้1ใช่ไหมล่ะ
ครับ
2แล้วตัวนี้ไม่มีมาดูด้านนี้ครับมาถ่ายด้านนี้จะได้
ด้านท้ายบ่มีเนาะครับเนาะ
FC เขาจะรู้ว่าทำไมมันมีมันแล้วแต่เขาทำนี่เห็นไหมไม่มีนะนี่เห็นไหมนี่
โอ้
เห็นไหมคันนี้ไม่มีเห็นไหม
เออว่ะ
นั่นแหละครับผมมันไม่เหมือนกันนะ
บ่มีนะครับคันนี้บ่มีเด้
ใช่คันนี้มีแค่2ที่ 1 2ตรงนี้ไม่มี
ครับ สองอืม
อันนี้เขาจะเจาะมาจากโรงงานเลยไม่ใช่เราไม่ได้เจาะเองนะครับมันเขาเจาะมาจากโรงงานเลย
อืม
บางทีเนี่ยเกียร์5,000เครื่อง5,000แต่ ท้ายเป็น6,010ที่เป็นรุ่นนั้นมันก็มีเจาะ
อืม นี่ตุ๊กคันนี้มีแค่สองจุดครับ
ใช่ครับผม
หนึ่งสอง
เดี๋ยว ผมขอถามอีกนะ
ใช่ครับผมบางคันมีที่เดียวตรงนี้บางคันตรงนี้ไม่มี
เออ
เพราะว่าผมขายแล้วมาผมรู้เลย
แต่ว่าอาจารย์บอกขายรถผสมแม่นบอกครับผม
อ๋อก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งบางทีเขาก็ขายเขา
อ๋อถ้าเขาสั่ง
ใช่ครับถ้าเขาสั่งมาว่าไม่เป็นไรเอาผสมนี่เราก็ขายเขาแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแต่เพียงว่าส่วนมาก
เรียก เรียก
ลูกค้าอยากตัวเต็มแล้วก็เอาตัวเต็มมา
แล้วโอนได้เหมือนเดิม
ใช่ครับผมมันอยู่ที่ลูกค้า
ครับผม
คือลูกค้ามีความพึงพอใจว่าเอาเครื่อง 6,010เอาเกียร์ 6,600ก็มี
อัน
ครับครับ
รถทุกคันต้องมีคู่มือแม่นบ่ครับ
ใช่ครับผมบางทีก็เป็นเล่มเป็นใบมอยอย่างของพี่นายผมโอนได้เป็นเล่มอย่างดีนะ
ครับผมครับผม
นั่นแหละ 6,600
อืมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสิมีเล่ม
ใช่ครับผมคือ ในส่วนของรถเนี่ย มันตอบยากว่ามันจะมาเต็มทุกคันทีนี้แล้วแต่ความพอใจลูกค้าว่าเอารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แบบนี้เขาก็ไม่เป็นไร
ครับ คือว่าตามใจลูกค้าเลย
ใช่ครับตามที่ลูกค้าแต่ถ้าสเปคผมคือถ้าลูกค้าสั่งมาเต็มคือต้องเต็มไหมเขา
อืม
เหมือนรถพี่นายคันนี้ก็เต็มหมดครับคันนี้ก็เต็ม
ครับผม
อันนี้6,600เสื้อลายตัวแท้อันนี้ก็6,600 P5 ตัวแท้ครับผม แต่ตัวนี้จะเป็น ผสมระหว่าง ตัวนี้เป็นเครื่องของ6010รุ่น3ครับผมตัวนี้ เสื้อลาย
อืม ครับ
ปั๊มกลมไอตัวโฮชิเตียโรเตอร์ แล้วก็ท้าย610ของแท้แต่ว่าเกียร์เป็น6,600
อ้าวก่อนจะสุดท้ายแล้ว
นั่นแหละอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเขาก็ไม่ว่าอะไร
ถามอาจารย์ในเด้อนิดนึง
ครับผม
อาจารย์ยังรับซื้อรถไถฟอร์ด
รับซื้อครับผมท่านใดอยากจะซื้อก็โทรมา
ครับ
อยากจะขายก็โทรมา
โทรมา
ครับผม
รับซื้อรับขายรับแลกเทิร์นทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นเอาคูโบต้ามา
โอ้
อืม
แลกก็ได้
โอ
นะครับเอาฟอร์ด6,600
้
6,010มาแลกได้หมด
ครับ
ครับตามใจลูกค้าชอบแบบไหนได้หมดโทรมา
นะ ฟังไว้นะครับ FC ผมถามให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ รับแลกเทิร์นทุกรุ่น
เพิ่พญานาคจีมา
เอา 610ไปเนาะ
โอ้ย
เอาคันนั้นมา turn เป็น 610 สบายสบาย
ครับ ครับครับ
ได้ เอารถเก่ามา turn ก็ได้ ถ้าไม่อยาก turn ก็อยากจะขายก็ได้โทรมา อยากจะซื้อก็โทรมา
ได้ทุกอย่าง
ครับผมอยากซื้อโทรมา อยากขายโทรมา
ครับ
อยาก turn โทรมา
ครับผม
อยากเอามาซ่อมก็โทรมา
ครับ
โอ้
เอามาซ่อมที่นี่ได้หมด
ครับ
มีรถบรรทุกไปกลับให้
น่ะ
เนาะอยากจะทำเครื่องอยากทำคลัตช์ทำเฟืองท้ายทำเบรกทำอะไรก็ รับเช็คทุกอย่างอยากทำสีเช็คตั้งก็ได้หมด
ครับผม
โอเคเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้พอคิดนี้ก่อนนะครับคลิปไม่ค่อยเคยเจอกัน
ครับผม ครับผม
ฝากถึงเอท่าน สวัสดีครับผม
ครับผม